มาต่อเรื่องสำคัญเลยอาตมา อยากให้พวกเรามีหนังสือเล่มนี้กัน ทุกคนเลยนะ เนี่ย เคล็ดวิชาพาพ้นทุกข์เนี่ยมันได้รวบรวมเอา โอ้โหเคล็ดวิชาสำคัญสำคัญซึ่งมาได้รวบรวมจากพ่อครูนะ เรียกว่าจดบันทึกมาตั้งแต่บวชใหม่ๆเลยอะสี่สิบกว่าปีโยมคิดดูว่า มันจะมีสมุดบันทึกเท่าไหร่ เป็นร้อยๆเล่ม แล้วเก็บเอาแก่นๆ เคล็ดวิชาดีๆมารวบรวมเป็นเล่มเล่มหนึ่งเนี่ย มันใช้เวลาต้องสี่สิบกว่าปีนะโยม นะ มารวบรวมพิมพ์เป็นเล่มขึ้นมา เพราะนั้นเอาไว้เป็นหลัก นะเป็นหลักไว้เปิดดูบ่อยๆ ก็จะเริ่มอย่างนี้เลยนะ วันนี้ เรามาทบทวนกันนิดหนึ่งเนาะ นะ ตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยคราวที่แล้วมาก็เอา เคล็ดวิชาพาพ้นทุกข์จากคู่มือปฏิบัติธรรมเล่มสามเนี่ย มา อธิบายอาตมาว่าอาตมาอธิบายไม่ซ้ำนะ จากคราวครั้งก่อนๆนี้อาตมาก็เคยเอามาเทศแล้ว จะมีอะไรดีๆมีอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะ นะ เริ่มตั้งแต่ว่า คือคนเราจะทำอะไรเนี่ย นะมันต้องมีเป้าหมายใช่ไหม ต้องมีเป้าหมายว่าเราทำอะไร ทำไปเพื่ออะไร นะ มันต้องมีเป้าหมายว่าทำเพื่ออะไร แล้วจะไปจุดที่จุดหมายที่เราตั้งไว้เนี่ย ได้ยังไง นะ ไม่งั้นมันก็สเปะสปะจับหลักไม่ได้ สับสนซับซ้อนแล้วก็ยากมันจะไปถึงได้ยังไง อันนี้สำคัญ ต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายสำคัญของชีวิตเนี่ยพ่อครูท่านก็กำหนดไว้ให้ว่า นะคือหนึ่ง เราจะต้องมีชีวิตที่ นะไม่ทุกข์คือปราศจากทั้งความสุขและความทุกข์ นะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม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 ่ทุกข์แล้วก็ไม่สุขด้วย นะนั่นคือ คือสภาพของคนที่หมดกิเลสนั่นเองนะ อันนี้ระดับของพระอรหันต์นะ ถ้าเป็นผู้ที่หมดกิเลสแล้วคือไม่สุขไม่ทุกข์ แล้วก็ข้อที่สามคือ จะเป็นคนที่ มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ พอเกิดมาถ้าเราหมดละหมดกิจสิ้นภาระของเราแล้วก็ช่วยงานสังคมช่วยงานคนอื่นช่วยงานเพื่อนมนุษย์อ่ะ นะ ก็ ช่วยผู้คนไปนี้เป็นงานของพระโพธิสัตว์ มันจะมีเป็นระดับนะระดับพระอรหันต์คือ นะหมดทุกข์ หมดกิเลส พอหมดทุกข์หมดกิเลสละภาระเราก็น้อยไม่มีละก็เป็นช่วยคนอื่นไป บำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์อะไรไปประมาณนั้น นี่คือเป้าหมายของชีวิตของคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ทีนี้มันมี เรื่องหนึ่งที่ ที่มักจะมีคนถามนะ ถ้าเขาถามเราเนี่ยเราจะตอบได้ไหม เช่นก็ถามว่า ปฏิบัติธรรมไปทำไมปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไร อะไรเนี่ยนะ เคยมีคนถามหลวงพ่อชานะมันเคยเทศเคยเทศให้พวกเราฟังไปละ หลวงพ่อชาตอบว่าไงรู้ไหม ปฏิบัติธรรมไปทำไมหลวงพ่อชาก็บอกว่า แล้วคุณกินข้าว กินข้าวทำไม กินข้าวไปเพื่ออะไรทำไมต้องกินข้าว <laughs> พระญี่ปุ่นที่ถามหลวงพ่อชา องค์นั้นบอก โอ้โหฟังแล้วเข้าใจกระจ่างเลย ซาโตริคือพวกญี่ปุ่นนี่เขาชอบ พูดอะไรพูดที่แบบสั้นๆชัดๆตรงๆเขาจึงนับถือพวก เหมือนกับพวกเชนพวกอะไรเนี่ยนะ พวกเซนอ่ะ หลวงพ่อชาก็เลยบอกว่า ที่ข้าวอะไรยังต้องกิน แล้วทีธรรมะทีเรื่องของจิตใจเราไม่มีให้อาหารทั้งจิตใจบ้างเลยเหรอ ถ้าจิตใจนี่เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม ท่านก็เลยเล่า แสดงธรรมให้ฟัง ก็เลยทำให้เข้าใจยากง่ายเข้าใจง่ายขึ้น เพราะชีวิตของเราเกิดมาเนี่ย มันก็มีทั้งอาหารกายและอาหารใจ นะเป็นหลัก ทีนี้เราก็มาสู่อาหารใจละ สำคัญที่สุดคือ เราต้อง ไปสู่เป้าหมายไปสู่ทิศทางที่ไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็เลยคิดว่า จะเข้าสู่เรื่อง ในเมื่อเรารู้เป้าหมายละเรามีเป้าหมายละ เราจะไปให้มัน ถึงเป้าหมายให้สำเร็จได้ยังไง นะอันนี้มีในหนังสือ เล่มนี้ละเขียนไว้ค้นคว้าไว้หมดอันว่านี่เป็นนักจดบันทึกนะโยม จดบันทึกเก็บข้อมูลอะไรต่ออะไรไว้ นะเอามารวบรวมไว้อ่านไว้ทบทวน นะโยมทำบ้างสิ หัดเก็บข้อมูลหัดรวบรวมหัดไอ้นั่นไว้บ้าง อาตมาเก็บให้ไว้ก็ยังไม่ค่อยจะไปอ่านกันเลยมั้ง นะ ก็ลองดูนะฟัง ให้ดี ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ ทำยังไงหนึ่ง เป้าหมายต้องชัดเจนอันนี้เป็นของพ่อครูนะให้ไว้เจ็ดข้อเลย นะที่เราจะไปสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จก็คือหนึ่ง เป้าหมายคุณต้องชัดเจนอย่าเบลอเอาให้แน่ คุณจะไปไหนคุณจะไปสู่โลกุตระหรือจะอยู่กับโลกียะ นะเอาให้ชัดๆนะโลกียะกับโลกุตระต่างกันยังไงคุณต้องรู้แล้วอันเนี้ยนะ ต้องรู้ มันจะได้เลือกได้ถูกว่ามันมันมัน ต่างกันยังไงเปรียบเทียบนะจะมา เขียนไว้ละเอียดเลยนะ ถึงข้อแตกต่างหรือว่าข้อเปรียบเทียบระหว่างโลกียะกับโลกุตระเนี่ย แต่เราเปิดไปที่หน้าสามสิบสอง นะของหนังสือเล่มนี้ นะคือ มันจะได้เห็นได้ชัดว่าเราจะเลือกอันไหนอะนะ อย่างโลกุตระเนี่ย มีความสุขนะ แต่สุขสิ้นอยาก สุขสิ้นอยากคือหมายความว่าคุณจะไม่อยากอีกแล้ว หมด หมดความอยากสิ้นความเสพอะไรเงี้ยนะที่จุดหมายปลายทางของชาวอโศกอะไรเบิกบานแจ่มใสสุภาพสงบหมดความอยากสิ้นความเสพจำได้ไหม ทำให้ได้ห้าให้ได้ห้าประการนี้บรรลุธรรมละ นะ เบิกบานแจ่มใสคือคนเราพวกเราเนี่ยพอมา เข้าถูกทิศทางแล้วเนี่ย ปฏิบัติถูกทิศถูกทางกิเลสมันลดจิตใจมันจะเบิกบานโยม สังเกตดูทุกข์เราจะน้อยลงนะเนี่ยปฏิบัติถูกทางแล้วมันจะอย่างนั้นนะ มันจะหมดความโศกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาส เป็นหลักเลย ชัดๆเลยพุทธเจ้าก็สอนอย่างเงี้ย นะเพราะท่านก็ทำตามเนี้ย เพราะนั้นมันเช็คได้ เราจะรู้เลยว่าเราปฏิบัติธรรมไม่หลงทาง เพราะมันมีตัววัด ตัวผลที่คอยกำกับอยู่ นอกจากนี้แล้วก็ไม่ต้องไปวัดที่อื่นแล้วถ้าไม่เอาผลจากการปฏิบัติมาวัด ผลที่มันเกิดได้จากสภาวะอะไรต่างๆที่ว่า สภาวะมันเกิดเนี่ยสภาวะคือกิเลส อ่านกิเลสได้ นะจับกิเลสได้เลย แล้วก็ลดมันได้ นอกจากจะลดมันได้แล้วเราจะรู้วิธีว่าเออมันลดไปได้ยังไง นะเรามีวิธีการลดกิเลสลงได้ยังไง มันจะเป็นสามจังหวะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น ขั้นแรกเลยจุดหมายปลายทาง ของ นักปฏิบัติธรรมชาวอโศกคือ ขั้นแรกเลยเบิกบานแจ่มใสทำไมถึงเบิกบานแจ่มใส เพราะเราปฏิบัติมาถูกทาง กิเลสมันลดนะ คนเราทั้งกิเลสลดมันจะมีปิติโยม สังเกตดูสิทุกคนแหละ มันจะมีปิติมีความยินดี เบิกบานแจ่มใสสุภาพ สุภาพไม่ใช่ว่าอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างเดียว สุภาพนี่มาจากคำว่าสุภาวะ นะเคยได้ยินไหม สุแปลว่าดีใช่ไหมภาวะสภาวะไง สภาวะที่ดีสุภาวะ สุภาพ เนี่ยมาก็เคยได้ยินจากพ่อท่านนะนะแต่ก่อนนะว่าคิดว่าสุภาพมันคือความ สุภาพเรียบร้อย นะ อ่ากลับ ไปไปมาลาไหว้อะไรเนี่ย ไปลามาไหว้อะไรประมาณนั้นของสังคมไทยใช่ไหมมันไม่แค่แค่สุภาพแค่นั้น สุภาวะ มีสภาวะที่ดีสุภาพสงบสงบไม่ใช่มานั่งหลับนั่งดับดิ่งอย่างเดียว นะแบบฤาษีเอาสงบแบบนั้น สงบคือสงบจากกิเลส นะเห็นไหมโลกุตระนี่สงบจากกิเลส นะสุภาพสงบหมดความอยาก เนี่ยเราจะวัดว่าเรา หมดกิเลสในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสตรงไหน ตรงที่ว่าเมื่อไม่ได้เสพแล้วมันอยากไหม อยากกินนั่นอยากกินนี่คิด เนี่ยคนเรามันทุกข์เพราะความอยากนี่แหละ มันเกิดตัณหา ถ้ามันไม่ไปติดรสไม่ไปติดไอ้ ไอ้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ความอยากมันก็จะลดลงแทบจะไม่มีเลย นะมันจะไม่มีเห็นจะไปอยากอะไรก็กินอิ่มแล้วก็แล้วไป นะ สิ้นความเสพ สิ้นความเสพมันคือกินกินอยู่เนี่ย มันจะมีความรู้สึกเลยคุณกินน้ำเนี่ย มันอร่อยไหมแต่ก็ต้องกินใช่ไหม มันจะมีความรู้สึกใจมันกลางๆเหมือนเราดื่มน้ำเนี่ย มันไม่ไปติดรสของน้ำเพราะน้ำมันไม่มีรสเลย กินแก้กระหายเท่านั้นเองใช่ไหม ตอนนี้เขาเรียกสิ้นความเสพเราไม่ได้ไปเสพกับรสชาติของน้ำดื่มที่เราดื่มน้ำธรรมดาเงี้ย นะกินข้าวเงี้ย ก็ไม่ได้อร่อยตรงไหนก็ใครมันก็ต้องกินนะ นะเพราะมันต้องไปเป็นพลังงานของร่างกาย คนเราไม่กินไม่ได้ขาดไม่ได้ แต่ราคะขาดได้ ตัดทิ้งไปได้ไม่ไม่ไม่ตาย นะไอ้เป็นต้นเราต้องรู้นะ เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกคุณต้องมีเป้าหมายนี่พูดถึงเป้าหมายอยู่นะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมคือ คืออะไร คือความพ้นทุกข์ นะ อันแรกเลย นะ คือ เป้าหมายต้องชัดเจน นะคุณจะเลือกเอาระหว่างโลกุตระกับโลกียะ นะ โลกียะเนี่ยข้อเปรียบเทียบระหว่างโลกุตระกับโลกุตระโลกุตระเนี่ยสุขสิ้นอยากแต่โลกียะเนี่ย มันได้สุขเพราะมันได้สมอยาก ไม่จบอ่ะ แต่สุขสิ้นอยากก็คุณจบเลย นะจบไม่ต้องไปกวนกวายไม่ ไม่เต็มไปด้วยตัณหาราคะอะไรอีกละ นะแต่ถ้าสุข สุขสมอยากเนี่ยโอ้โหไม่จบ พอได้บำเรอตัวเองเดี๋ยวมันก็อาจจะ บรรเทาไปบ้างหายอยากไปบ้างแต่เดี๋ยวมันก็อยากอีก เนี่ยอันนี้เป็นข้อแตกต่างนะ โอ้จะมายก เปรียบเทียบข้อเปรียบเทียบต้องสิบเจ็ดข้อ อ่ามันยาวจะไม่อ่านหมดละ เอาบางข้อให้ให้ฟัง นะ อ่า อย่างเช่นเอาข้อหกแหละ อารมณ์ของคนโลกุตระเนี่ย นะ จะควบคุมได้ นะเพราะฝึกการควบคุมอยู่เสมอ นะไม่ร้อนรุ่มแต่ส่วนอารมณ์ของคนโลกียะเนี่ยควบคุมไม่เป็นนะควบคุมอารมณ์ไม่เป็น เนี่ยทุกข์ร้อน นะอารมณ์เสียขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ทุกข์ทันนั้นนะ อะไรเป็นต้นเนี่ยเปรียบเทียบระหว่างโลกุตระกับโลกียะ ชัดๆนะ มีหลายข้อแต่อาตมาคิดว่ามันจะเยอะเกินไปเดี๋ยวก็จะมาเทศแต่เรื่องนี้พออย่างเดียว นะเอาพอประมาณ นะเพราะฉะนั้นเป้าหมายต้องชัดเจน เมื่อเป้าหมายชัดเจนแล้วต้องหาแรงบันดาลใจเพราะการที่จะต่อสู้กับกิเลส โอ้โหโยม มันหมดแรงเอาง่ายๆเหมือนกันนะ ไม่เห็นจะหมดสักทีเลยบางทีคนบางคนนี่เบื่อเลยนะปฏิบัติธรรมไม่เห็นมันก้าวหน้าอะไรตรงไหนเลยบางคนที่รู้สึกอย่างนั้น นะแต่คนที่ไหนที่ มีบารมีเก่ามาเขาก้าวหน้าเขาก็เห็นชัด ลดละกิเลสไปได้เร็ว ได้ง่าย นะอันนี้มันก็แล้วแต่บารมีของแต่ละคน และการบำเพ็ญของแต่ละคนไม่เท่ากันพละอินทรีย์อะไรต่างๆ เพราะนั้น ต้องคอยหาแรงบันดาลใจ ว่าถ้าทำเราทำได้อาตมาคิดอย่างนี้นะ คิดว่า เอ๊ะทำไมพ่อครูท่านทำได้นะ แล้วดูท่านสบายท่านเบิกบานท่านขยันหมั่นเพียรไม่เคย ย่อท้อไม่เคย ถอยเลยนะ โอ้โหอายุต้องแปดสิบกว่าแล้วเทศ ทีละสองชั่วโมงเนี่ยอาตมานึกแล้วโอ้โหเราจะไหวไหมเนี่ยถ้าเป็นเรา นะ อายุต้องแปดสิบจะเก้าสิบแล้วเงี้ย นะ แล้วอาตมาเคยติดตามพ่อท่านอยู่ใกล้ชิดเป็นปัจฉามาก็ต้องหลายครั้ง นะ ไม่เคยเปลี่ยนเลยขยัน ไม่เขียนก็เทศ นะ เขียนหนังสือนี่ตื่นมาตีสองตีสามเอาแล้วจุดตะเกียงจุดไฟ นะ สมัยก่อนไม่มีไฟก็จุดตะเกียงมาต้องหลายปีสมัยอยู่แดนอโศก นะอาตมาคอยดูแลคอย นั่นพ่อท่านมา แทนที่จะตื่นก่อนนอนทีหลัง <laughs> ตื่นไม่ทันพ่อท่านสักทีนะท่านตื่นเช้ามากตั้งตีสองตีสามแล้วนอนแต่หัวค่ำนอนหลับหลับเลยนะหลับ สนิทบางทีท่านก็บำเพ็ญของท่านตื่นทุกชั่วโมงอะไรท่านก็ทำได้นะ ตื่นมาตีระฆังอะไรเงี้ย เอ๊ะใครมันจะทำได้ <laughs> อย่างนี้ง่ายๆถ้า ไม่ใช่คนที่มี มีบารมีมี เอ่อ เรียกว่าอะไร เอ่อ เป็นอริยบุคคลจริงๆเนี่ยนะมันมีอะไรเป็นเครื่อง มองได้นะสังเกตได้ อะไรต่างๆแต่มาก็ดูพ่อท่านเออ เพราะพ่อท่านขยันหมั่นเพียรอย่างนี้เนาะท่านถึงพ้นทุกข์ได้ เราต้องสร้างสร้างแรงบันดาลใจ เราอยากพ้นทุกข์ก็ต้องทำให้ได้อย่างท่าน หรืออย่างน้อยก็ใกล้คิดใกล้เคียง บ้างอะไรบ้างอย่าห่างเกินไปนักอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ นะ เมื่อได้เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ต้องเอาจริงๆลงมือ สักทีหนึ่งอย่าปล่อย ผลัดวันประกันพรุ่งเออเอาไว้ก่อนนะเมื่อนั้นเมื่อนี้ขนาดนี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ย อันนี้มันจะย่อหย่อน นะ เพราะนั้นต้องลงมือทำจริงๆทีนี้เมื่อลงมือทำแล้วเนี่ย ต้องฉลาดรู้ในการที่เราจะทำด้วยไม่ใช่ทำแบบโง่ๆทำแบบ ดุยๆแบบสายเจโตไม่ได้มีปัญญาอย่างเงี้ย พวกนี้จะกลายเป็นเขาเรียกอะไร ทุกขาปฏิปทาคันธาพิญญา นะปฏิบัติลำบากด้วยแล้วก็ช้าด้วย นะเพราะความโง่ แต่ถ้าเราฉลาดในการเรียนรู้เนี่ย จะกลายเป็นปฏิบัติแบบสุขาปฏิปทาอ่ะสุขาปฏิปทาขิปปาพิญญา นะปฏิบัติแบบ ไม่ต้องลำบาก มีความสุขด้วย และบรรลุเร็วด้วยเออเอาไหนเพราะการปฏิบัติมันมีสี่ใช่ไหมล่ะโยมจำได้ไหม นะถ้าแบบสุขก็สุขาปฏิปทา ขิปปาพิญญาอันนี้ปฏิบัติแบบมีความสุขแล้วเร็ว แล้วก็สุขาปฏิปทาคันธาพิญญา ปฏิบัติแบบมีความสุขไม่ต้องลำบากอะไรมากแต่ช้า นะแล้วก็ทุกขาปฏิปทาขิปปาพิญญา นะปฏิบัติแบบทรมาน แบบบำเพ็ญตบะแบบอะไรเงี้ยกดข่มไป นะแต่บรรลุเร็วก็มี แล้วก็ทุกขาปฏิปทาคันธาพิญญา ปฏิบัติแบบลำบากแล้วบรรลุช้า ทรมานตัวเองอะไรเงี้ยนะ นะแบบพวกฤาษีพวกอะไรเงี้ยก็มี นะเพราะฉะนั้นต้องฉลาดในการเรียนรู้ ในการที่จะปฏิบัติ มันจะไปสู่เป้าหมายได้เร็ว สี่ข้อแล้วนะจำได้ไหมหนึ่งเป้าหมายต้องชัดเจน นะว่าเลือกเอาคุณจะเอาโลกียะหรือโลกุตระ สองหาแรงบันดาลใจอยู่เสมอ สาม ลงมือทำจริงๆ สี่ ฉลาดในการเรียนรู้ นะต้องฉลาดในการเรียนรู้ ห้า เคารพในความสามารถของตนเองอย่าดูถูกตัวเอง นะ ฉันมีบารมีน้อย นะบำเพ็ญน้อยได้แค่นี้ก็เอาแค่เนี้ย นะ อย่าไปดูถูกใน ใน ความสามารถของตัวเอง ข้อหก มองปัญหาอุปสรรคอย่างเข้าใจ กิเลสบางอย่าง ไม่ใช่เอาชนะง่ายๆเพราะว่ามันสะสมมานาน อันนี้เราต้องเข้าใจโอ้กิเลสบางอย่าง ไม่รู้ผสมมันสะสมมากี่ชาติ นะเพราะฉะนั้นมันได้ได้ช้าก็เอาละต้องยอมรับความจริงก็มันสะสมมานาน จะไม่ให้เคาะสนิม ซึ่งขึ้นอยู่เต็มกระทะให้มันหมดภายในแค่ ชั่วโมงมันไม่หมดหรอก นะ เออเพราะนั้นต้องต้อง ยอมรับความจริงกับมัน นะ อย่าไปหงุดหงิด โมโห ทำไมเอาชนะไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย เมื่อวานนี้เลยไงเออเมื่อวานนี้สิฟังธรรม พอท่านได้ประโยคทองคำหนึ่ง รากเหง้าของกิเลสในโยมรู้ไหมอะไร มีโลภะโทสะโมหะใช่ไหม นะ ที่แรกเราเคยสงสัยว่าเอ๊ะเราจะละตัวไหนก่อน นะ โลภะโทสะโมหะ โยมว่า ตัวไหนก่อน นะลองนึกคำตอบในใจสิ อาตมาเพิ่งมาได้ฟังพ่อท่านเมื่อเช้าเมื่อวานนี้หรือเมื่อเช้าเนี่ยพ่อท่านบอกต้องเอาตัวโลภะไอตัวโมหะก่อน นะ ก็มันยังหลงยังโง่ยังงมงายอยู่อะแล้วมันจะไป รู้รารู้ราคะรู้โลภะรู้โทสะได้ไงว่าตัวโมหะออกก่อน นะให้มันมองเห็นสว่างว่าเออกิเลสตัวไหนเป็นยังไงอะไรไงให้มันพ้นโมหะให้ได้ก่อน นะแล้วมันก็จะเหลือสองตัวโลภะกับโทสะ ระหว่างโลภะกับโทสะเนี่ย โทสะเนี่ย นะจะต้องเอาออกให้ได้ก่อน แต่เราไม่รู้เนี่ยว่าอะไรมันจะเกิดก่อนเพราะนั้นจะไปตัดสินว่าจะเอาโลภะหรือโทสะก่อนเนี่ยไม่ได้ มันแล้วแต่ว่าอันไหนมันเกิดก็เอาตรงนั้นแหละ ใช่ไหม แล้วแต่ว่าผัสสะอะไรมันเกิด นะถ้าเรายังไม่มีโทสะเราไปล้างได้ไงมันไม่มีผัสสะก็ไม่ได้โกรธใครไปล้างตรงไหนอะ ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นมันต้องดูว่า ผัสสะอันไหนมันเกิด นะ มันเกิดกิเลสตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละก่อน แต่ที่แน่ๆคือต้องเอาโลเอาเอา เอาโมหะนี่ออกให้ได้ก่อน นะเอาฝ้าที่มันคลุม ดวงตาที่มันยังมืดมัวอยู่เนี่ยออกให้ได้ก่อน คือตัวโมหะ นะเออเดี๋ยวอาตมาก็เลยมาเข้าใจจริงเนาะ เพิ่งได้ฟัง เคยคิดสงสัยมานานละ ฟังทำไปเรื่อยๆโยมจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเคยสงสัยสงสัยเนี่ย มันจะมารู้เอาตอนฟังธรรมบ่อยๆเนี่ยโอ้จะมาเจอหลายหลายหลายครั้ง จดไว้ในสมุดก็เยอะเลยนะ เดี๋ยวว่างๆจะเอา นะ ที่จดจดบันทึกไว้ มาเทศให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะ ถึงข้อไหนละข้อหกแล้วใช่ไหม มองปัญหาอุปสรรคอย่างเข้าใจ กิเลสบางอย่างไม่ใช่เอาชนะง่ายๆ นะเพราะมันสะสมมานาน นะ แล้วข้อเจ็ด มันทบทวน วัดผลทุกวัน นะต้องมาทบทวนวัดผลอันนี้ขาดไม่ได้เลย นะไม่งั้นเราจะไม่รู้เราไปถึงไหนเรามาถูกทางหรือเปล่า นะมันใช่ไหมอะไรยังไง นะต้องมาทบทวน เราจะได้รู้ว่าเออเรามาถูกทิศถูกทางแล้วนะเราไปถึงเราทำอันนี้ได้แล้วนั้นยังไม่ได้ให้ได้ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ไม่สับสนซับซ้อนนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่คือ อ่า อะไรนะเป้าหมายสู่ความสำเร็จ นะ ก็ได้อธิบายไปละ มาถึงขั้นนี้แล้วใครจะซักถามอะไรไหมเชิญ
ในการปฏิบัติธรรมหรือการไปทำงานหรือบางครั้งเนี่ยบางทีจิตที่บางที มันเบื่อเบื่ออยากอยากความเบื่อเนี่ยครับเราจะเอาอะไรเป็นแรงบันดาลใจได้บ้างครับท่าน
อืม มีอยู่อันหนึ่งที่สำคัญที่มาเคยใช้นะเวลามันเบื่อเบื่อหรืออะไรนะ ต้องคิดถึงประโยชน์ นะเพราะเราทำไปเนี่ยมันเป็นประโยชน์ยังไง คนเราถ้ามองเห็นประโยชน์แล้วมันจะไม่ค่อยเบื่อหรอกก็จะทำ นะ ถ้าเบื่อจริงๆมันเซ็งจริงๆมันอาจจะเป็นได้เหมือนกันนะอาตมาก็เป็นเหมือนกัน